ประธาน หลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเป็นตี้เรียบร้อย ต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีก๋านแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งต่างๆ ของคณะสงฆ์อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งอำเภอหางดงได้ดำเนินก๋านแต่งตั้งเจ้าคณะตำบลหนึ่งรูป เจ้าอาวาสสามรูป และผู้ช่วยเจ้าอาวาสสามรูป โอกาสนี้เกล้ากระผมขอกราบอาราธนา พระมหาโกศล โกสโล เจ้าคณะตำบลหนองตองเขตตี้ 1 ได้เป๋นผู้แทนของพระสังฆาธิการทั้งหมด ถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณองค์ประธานครับ และขออนุญาตอ่านสำเนาตราตั้ง ตราตั้งเจ้าคณะตำบลที่ 03/2565 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 23 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระมหาโกศล ฉายาโกสโล อายุ 34 พรรษา 13 วิทยฐานะเปรียญธรรม 5 ประโยค นักธรรมเอก พุทธศาสตรบัณฑิต ศึกษาศาสตรบัณฑิต วัดหนองตอง ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองตอง ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองตอง เขต 1 อำเภอหางดง มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตตำบลของตน ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้ง ณ วันที่ 1 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 พระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ตราตั้งเจ้าอาวาสวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2565 ที่ 33 34 และ 35/2565 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 27 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระปลัดพชตะเขมาภินันโท อายุ 29 พรรษา 9 วิทยาฐานะนักธรรมเอก รัฐศาสตร์บัณฑิต วัดวุฒิราช ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวุฒิราช ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ จึงแต่งตั้งให้พระวรวัชรินทร์ ฉายาสิริภัทโท อายุ 30 พรรษา 7 วิทยาฐานะนักธรรมตรี พุทธศาสตร์บัณฑิต วัดร้อยจันทร์ ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดร้อยจันทร์ ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ 35/2565 จึงแต่งตั้งให้พระบรรจบ ฉายาคุณสัมปันโน อายุ 30 พรรษา 10 วิทยาฐานะนักธรรมโท มัธยมศึกษาปีที่ 6 วัดเท้าคำวัง ตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเท้าคำวัง ตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ มีหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 พระภิกษุ สามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับการแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ พระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ตราตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่ 07 08 และ 09/2565 วันที่ 1 มกราคม 2565 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 28 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 ที่ 07/2565 จึงแต่งตั้งให้พระสมชัยฉายาปัญญาวชิโร อายุ 33 พรรษา 13 วิทยาฐานะนักธรรมเอก มัธยมศึกษาปีที่ 6 วัดลัทธิวนาราม ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลัทธิวนาราม ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ 08/2565 จึงแต่งตั้งให้พระพิพัฒน์ฉายาปัญญาวัฒโน อายุ 27 พรรษา 6 วิทยาฐานะนักธรรมเอก เนติศาสตร์บัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต วัดศรีสว่าง ตำบลหานแก้ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีสว่าง ตำบลหานแก้ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ และที่ 09/2565 จึงแต่งตั้งให้พระสมเกียรติ ฉายากิติธรรมวังโส อายุ 29 พรรษา 10 วิทยาฐานะนักธรรมเอก ศาสนศาสตร์บัณฑิต วัดหนองตอง ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองตอง ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ พระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ณโอกาสนี้ขออาราธนาพระสังฆาธิการที่ได้รับแต่งตั้งใหม่ทุกรูปเข้ารับตาตั้งตามลำดับครับ และครูบาอาจารย์จะได้เจริญชยมงคลคาถาลำดับไป พระมหาโกศลโกสโล เจ้าคณะตำบลหนองตองเขต 1 วัดหนองตอง
วัตโนเอวัง วิชโยโออิชยา
พระปลัดพชตะเขมาภินันโท เจ้าอาวาสวัดวุฒิราช ตำบลหนองควาย
ลังเกสีเส
พระอธิการวรวัชรินทร์สิริภัทโท เจ้าอาวาสวัดร้อยจันทร์ ตำบลหนองควาย
พุทธานังอาคา
พระอธิการบรรจบคุณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดเต้าคำวัง ตำบลหางดง
สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง
พระสมชัยปัญญาวชิโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลัทธิวนาราม ตำบลสันผักหวาน
จาริสุปทากินังกายก
พระพิพัฒน์ปัญญาวัฒโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีสว่าง ตำบลหันแก้ว
กินังมโนกัมมังปณิทิเต
และพระสมเกียรติกิติธรรมวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองตอง ตำบลหนองตอง
ปันตาเทปทากิเน
การประชุมในวันนี้ และมอบการตั้งเจ้าคณะตำบล เจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด ก็สมบูรณ์แบบ ผมต้องขอขอบใจ ต่อคณะสงฆ์ ในอำเภอหางดงที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาด้วยดีตลอด ในวันนี้ ก็สมควรแก่เวลาขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่จุตนจุองค์ขอปิดประชุม
ผู้มีบุญ ทุกคน